สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอุ๋ยก็จะพาทุกคนมากินอันนี้ค่ะทุกคน นี่คือตำ ตำแอปเปิ้ลเขียวนะคะ น้องเห็นหน้าชัด ตำแอปเปิ้ลเขียวนะคะทุกคนแล้วก็มีผักนะคะกินกับข้าว มีไข่ต้มด้วยนะคะ ไปเลย แอปเปิ้ลเขียวนะมันก็รสชาติคล้ายๆกับมะม่วงอะเนาะ มันก็เหมือนแบบว่าตำมะม่วงนะคะทุกคน อยากบอกว่า เหมือนตอนแบบว่า เป็นเด็กนะคะ กลับมาจากโรงเรียนอ่ะหน้าฤดูร้อนอ่ะ คือแบบตำมะม่วงอ่ะ สุดยอดแล้ว นะคะ คือ แบบว่าชิ้นใหญ่ <laughs> ที่นี่นะคะ อพาร์ตเมนต์ที่อุ๋ยอยู่นะคะตึกนี้เขาก็ กำลังมีการก่ออืมกำลังมีการ จัดการทาสีใหม่นะคะทุกคน ก็จะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะคะ เขาดีเนาะเขาดูแลดีนะ เขาก็ มีการทำความสะอาดตึกนะคะ มีการทาสีให้ใหม่อ่ะ เพราะนี้ทาสีใหม่เขาประมาณ สี่เพราะว่าตึกนี้อุ๋ยอยู่มา อุ๋ยย้ายเข้ามันเป็นตึกใหม่นะคะ อุ๋ยย้ายเข้าตอนที่ไซมอนประมาณ หกเจ็ด เดือน มาอยู่ที่นี่แล้วเขาเพิ่งมาทาสีครั้งนี้ก็จะน่าจะเป็นห้าปีเนาะสี่ปี สี่ปีเขาก็มา ทำการ
Where's my water?
ทาสี ใหม่นะคะ
Where's my water? Ah!
นู่นไงลูกนู่นไงน้ำเนี่ยนู่น
Ugh.
ในตึกทุกสัปดาห์นะคะ ก็จะมีคนมาทำความสะอาด มาถูพื้น มาดูดฝุ่นนะคะ ไม่ใช่ในบ้านเรานะ ตรงบริเวณตรงทางเดินนะคะ ตรงทางเดินตรงบันไดตรงในลิฟต์เนาะ เขาก็จะมีการมาทำความสะอาดให้นะคะ อืมอร่อยนะ อันนี้คือผักผักเคลนะคะทุกคน รสชาติมันก็จะคล้ายๆคล้ายๆนะคะ ไม่เหมือนหรอก คล้ายๆผักคะน้า เอาเหรอลูก
E.
มาดูน้องกิจ น้องกิจจะกินผักกับแม่ <laughs> ไม่กิน เห็นแม่กินนึกว่ามันจะอร่อย ปรากฏว่าไม่อร่อยใช่ไหมลูก อืม เดี๋ยวพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ
Mm.
เราจะมาพูดเรื่อง
B.
เอฟเฟกต์นะคะ หลังจากที่ฉีดยาวัคซีนนะคะ จะมาเล่าให้ฟัง เมื่อตอนที่อุ๋ยทำงานอยู่นะคะ อุ๋ยก็เป็น ด่านหน้าเนาะ เขาก็ให้ฉีดนะคะ เพราะว่าทำงานกับคนแก่ เอ่อ เป็นดูแลคนแก่นะคะ พอไปฉีดเข็มแรกนะคะ ไม่มีอาการอะไรเลย <laughs> ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ทุกคนเป็นแบบว่า เป็นปกติเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เราเพิ่งลงเวรมาไง แล้วเราคืออุ๋ยทำงานกลางคืนใช่ไหม เมื่อก่อนหลายสัปหลายเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ตอนที่อุ๋ยฉีดวัคซีนอ่ะ อุ๋ยยังทำงานอยู่นะคะ พอเราลงมาเวรมาจากจากเวรกลางคืนน่ะ แล้วมาฉีดยาน่ะ เราก็ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่า
ไม่
มันเป็นเพราะว่า อ่า เราเพิ่งลงเวรมา เราก็เลยมึนๆหัว มันไม่ได้มีอาการปวดหัวอะไรนะคะ มันเหมือนคนไม่ได้นอนน่ะ
ไม่ให้ put six.
แล้วก็
Mine, I put six.
เอ่อ ไปฉีดยามามันก็รู้สึกแบบนิ่งๆหน่อยแต่อุ๋ยก็นอนเลยนะคะ คือไปฉีดยามาอุ๋ยก็นอนเลย เพราะฉะนั้นอุ๋ยก็ไม่ไม่มีอาการอะไรนะคะ ไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการอะไร ดีมากๆค่ะ ของอุ๋ยได้นะคะ วัคซีนที่อุ๋ยได้เป็นวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ทั้งสองเข็มเลย แล้วก็เข็มที่สองพออุ๋ยไปฉีดมาเนี่ยวันที่อุ๋ยไปฉีดนะอุ๋ยหยุดงานนะคะ แล้วอุ๋ยวันวันต่อมาอุ๋ยก็ไปทำงาน คือเรายังมีอาการปวดแขนอยู่แบบเจ็บเจ็บแขนนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่มีอาการมึนหัว ไม่มีอาการอ่าไม่มีอาการอะไรนะคะอ่าปกติอยู่ที่แค่อืมแค่เจ็บแขนแค่นั้นนะคะ แล้วก็ไปทำงาน แล้วก็ไปทำงานนะคะ วันต่อมาก็ไปทำงาน แล้วก็ปวดแขนอยู่นะ แต่พยายามเราก็พยายามที่จะไม่ใช้แขนที่เราเจ็บอ่ามากเกินไปนะคะ แล้ววันต่อมาก็หายเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ดีมากๆนะคะ อืมผมไม่รู้ว่า อุ๋ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นอืมเป็นยังไงเนาะ แต่ตอนฉีดยานะคะอืมก็ก่อนไปนะก็อธิษฐานนะคะ เพราะว่าอุ๋ยเป็นคริสเตียนเนาะ อุ๋ยก็อธิษฐานกับพระเจ้านะคะ แล้วก็อธิษฐาน แล้วฉีดแล้วอุ๋ยก่อนก่อนที่อุ๋ยจะอ่าพอฉีดเสร็จนะคะ อุ๋ยก็จะในคืนนั้นที่อุ๋ยจะนอนก็ก็อธิษฐานก็บอกว่า ไม่ไม่รู้แหละว่าอะไรที่ฉีดเข้ามาในร่างกายอุ๋ย แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เข้ามา ขอให้เข้ามาแล้วที่จะแบบให้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ให้มันทำให้ร่างกายปัจจุบันของอุ๋ยเนี่ยดีกว่าเดิม ให้อุ๋ยมีสุขภาพที่ดีกว่าเดิม ให้มันเป็นเหมือนยาบำรุงนะคะ อุ๋ยก็คิดแบบนี้เลยแล้วอุ๋ยก็นอน อืมแบบนั้น ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ ถึงว่าตอนอืมตอนติดโควิดก็ ก็ปกติ ก็แบบว่าเหมือนเป็นหวัด อืม อืม ตำอย่างเยอะ เริ่มหมดแล้ว อร่อย ใครไปฉีดวัคซีนมาแล้วอาการเป็นยังไงมาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะทุกคน มาใส่แบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็กิน อืม อืม มันต่อไป เอาไข่ใส่กัน ไข่ต้ม รสชาติมันดีเลยอะ คือมันไม่เปรี้ยวมากเกินไป มันก็ตัดกันอะเนาะ
Oh, that bouncy thing, that's what I want.
อืม
I want it.
อันนี้อร่อย
Can you buy it for me for my, um...
กินสดนะคะทุกคน กินสดก็อร่อย กินเอาไปแบบว่าทำสุกก็อร่อยนะคะ ผักเคลอ่ะ มีประโยชน์ด้วยนะ ม่วน ม่วนจะกลับไปปากเลยอืม อืม
I love Invisalign. I love great quality.
นี่
Wait.
อืม ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีสุขภาพที่ดีผ่านพ้น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ในช่วงนี้ไปได้นะคะทุกคน แล้วก็พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ